ดีเน็คเทเวลเนี่ยก็คือเป็นไฮเวย์ที่เขาบอกว่าสวยเป็นอันดับต้นๆของอเมริกาเลยนี่คือสูงมากน่าจะสูงประมาณตึกเ8ชั้นเลย and then once you can easily cross over then you can get up oh, right. oh. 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 oh my goodness ตอนนี้เราก็มาตรงจุดชมวิวจุดที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่ว่าโอ้ยคุณสวยมากคือ <c oughs> มันฟลิปกล้องเป็นกล้องหลังไม่ได้แต่ให้ดูบรรยากาศร,ร,บรอบๆเห็น <c oughs> แดนตรงนั้นไหม <c oughs> คือบรรยากาศคือสวยมากแลก้วก็อย่างที่บอกว่าซีเนกเทเวลเนี่ยก็คือเป็นไฮเวย์ที่เขาบอกว่าสวยเป็นอันดับต้นๆของอเมริกาเลย ทีเกอร์ก็ปีนขึ้นไปตามแดนเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกล้องเป็นกล้องหลังแล้วให้ดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงมั่งเปลี่ยนกล้องเป็นกล้องหลังแล้ว<อ>ก็อย่างที่เห็นนี้จะเป็นถนนก็ไม่มีรถผ่านเลยก็น่าจะนานๆทีมีรถผ่านมาคันนึงแต่ว่าถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนหรือว่าถ้าใสายๆกว่านี้น่าจะน่าจะมีคนมาเยอะกว่านี้ตรงนี้ก็คือเขาบอกว่าถนนเส้นนี้ scenic trail เป็นถนนที่ใช้ เงินประมาณบิลเลียนดอลลาร์ในการสร้างก็คืออย่างที่เราเห็นเนี่ยอย่างตรงนั้นก็คือเป็นช่องเขาใช่ไหมมันก็จะเป็นถนนที่ตัดผ่านช่องเขาอย่างเงี้ยเยอะมากจริงๆแล้วมันไม่ใช่ช่องเขาแบบนี้เขาใช้ระเบิดเพื่อจะทําเป็นช่องเขาแล้วก็เพื่อจะทําทางเส้นเนี้ยก็เลยน่าจะใช้เงินเยอะมากๆเลย นีโอออฟโนเวียคือโนเวียแล้วก็จิมโบ่แบกหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วข้างบนก็เป็นเ,<อ>เหมือนก็เป็นแคนยอนก็คือเป็นุูเขาอีกแล้วแต่ว่าอันนี้จะลึกมาก Will find each other ฮะวีทิกเกอร์ที่นี่ก็ดูแล้วน่าจะสนุกสำหรับเด็กๆนะก็คือมีทรายมีที่ให้ปีนป่ายตามหาทิกเกอร์กันเหมือนทิกเกอร์กำลังปีนอะไรสักอย่างอยู่ <S Hey shadow, where er? s h a d o w w h e t g e r see the dog pointing tiger What's up there? Tigger. Hi. Hi, Tigger. Huh? What's up there? What are you doing? Get up there. Yo, go, go, go. Good oh, boy. Wow. Good. See uh, uh, yep. hey, uh, Okay. <laughs> don't put Tigger out. Are you having fun, Tigger? Yeah. And I need help. Help to go down? The dog don't need help. You you no, I can't. Yeah, yeah. You yeah. can. and that's your problem then นี่คือสูงมากน่าจะสูงประมาณตึกเจ็ดแปดชั้นเลยตอนนี้มาถึงแล้วเป็นมาดิ uh, ็อคอินก็ือเป็นทางตันเห็นที่เห็นแล้วก็จะมีคราบน้ำอยู่ก็จะมีบอสด้วยก็ตอนเจ้าหมาก็อยากจะขึ้นไปข้างบน อย่างที่บอกบางทีอะบางทีเราใช้เวลาประมาณ3-4ชั่วโมงแต่ว่าเราจะใช้เวลานานกว่านั้นเพราะว่าเราชอบแวะจุดแบบเนี้ยคือเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีอะไรจนกว่าเราจะเดินเข้ามาถึงตอนนี้เราก็เดินออกจากแคนยอนแล้วก็เดี๋ยวจะให้เมสันเพให้เมสั n นเล่นทรายแป๊บ,บนึงแล้วก็ให้จลับนั่งรถ เพราะว่าตอนนี้น้องเริ่มขาดแล้วใช่ไหมน้องเริ่มไม่ชอบนั่งคาสีดแล้วบางทีนั่งนานๆก็ต้องหาที่ให้แบบแบบพักจากคาสีดแล้วก็ให้เล่นนิดนึงโอ้อ้โอ้ห้โโอ้โห้ But just, down. well, you know, I'll help you down, but just get onto this rock and just look. You don't have to get into it. Stay, Shadow, stay. I, I am the fire department. The fire <laughs> department is at least seven hours away. You can't see in that. Okay. Hi, Mom. Hi, I'm Tigger. Just go ahead and slide down there. Just wait, then. Wait, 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 wait. Don't jump. Wait, wait. wait. All clear. Okay, come. Good boy. Good boy. Come right here. All right here. Which one? Come on, I got you. I got you. Come on. Come on. Come on. Go, come go, on. Go, go. I got you. Come on. come on. Come on. Come on. Hey, come on. Come on. That's you. it. That's it. Good oh, boy. You. Okay. You can go this way. I'm Roger, you you go whichever way you want. You got all kinds of footholds. please. Yeah, me. Hmm? No. I'm scared. What? Go going then, you're not scared. You're gonna use hands and feet. Now see, nothing to be scared of. <laughs> I think you're just being drama. <laughs> Bye bye, baby. Bye bye. Want to walk? No. No. You like Colin? Okay. <laughs> That's like your little cargo. Oh, oh, oh. I have to back up. <laughs> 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 She's so cute. Oh She's my scared. goodness! <laughs> oh. <laughs> <laughs> oh, not yet. <laughs> uh, I it. See? you make Mason cry. No, hey, you do because of this. Give that to Tigger now. Or can I film while you're driving? Oh, no, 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 no. You're just driving. But look at I, how incredible. It will turn. It will turn. Now, Oh, my goodness. Even that shot. Mark, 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 mark. Oh. Daniel, go different way. way. No. Oh. Good, not, hey, we're fine. Not. Go to, oh, no. go to the end. No. Close to the end. I can see it. <here>. Yeah. <laughs> no. Are you recording? I hope so. That's cute. Just relax, babe. I'm nothing. I'm not relaxed. You am go to the bottom? might just drive back to the top for fun. Uh. No. <laughs> I think maybe we spent half, uh, maybe five minute already to go from the top to get. and easy so you don't freak out i already freaked out Never i noticed even. that i mean it's not it's not, not what? scary it's not scary it's nothing to this it, but you had not scared it for me no. it.